ก็วิดีโอนี้นะครับผมก็จะให้มาดูบรรยากาศของการหาของทองนะครับว่ากี่ทัวร์ถึงจะได้ของทองนะครับก็สำหรับซีซั่นนี้นะครับเป็นจะเป็นซีซั่นแรกนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ทัวร์ที่สิบห้านะครับก็ตั้งแต่ทัวร์ที่หนึ่งผมไม่ได้ถ่ายไว้นะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ซีซั่นสองผม confirm เลยครับว่าผมจะถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับโอเคก็สำหรับซีซั่นนี้ก็เริ่มที่ทัวร์สิบห้าถึงทัวร์ยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็ไปดูบรรยากาศของ การหาของทองเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าผมพูดอะไรในทัวร์นั้นผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับก็ตอนนั้นก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่ห่างกันนานพอสมควรนะครับก็ตามนี้เลยกันนะครับทุกคนไปเราไปดูกันเลยครับผม Let's go man.
จากดวง เรื่องบันเทิงใจ สุขลงลอยเคลิ้มไปกับเพอบรรยากาศ เฮ้ยทุกคน กลับมาอีกไหม มาสู่ดินแดนแห่งหัวใจว้าย ว้ายเฮีย มันได้สามกล่องมาสามทัวร์แล้วว่ะโอ้โห แค่อยากจะอยู่คนเดียวบางที โทรศัพท์ทำไมต้องโทรแค่ต้องการชีวิตที่มันพอ เย่เย่โอ้ชิตแมน โอ้ย ไม่ได้ยิงเลยเซนที่ผมเอาไว้ข้างบนนะเอามาข้างล่างก็ได้วะ ตัวท้ายปะตัวท้ายละ จุด โอ้โหเซนที่อยู่อยู่เฉยๆจนพังอ่ะโอ้ easy man easy easy โอ้โหสุดท้ายอีกแล้วแม่งเอ้ย ตอนตายตอนตอนสุดท้ายตอนจำใจมาชิบหายแก้วอยู่ในตอนกูเดินนี้ อะไรวะแบบได้เหมือนกันหมดเลยคืออะไรวะ ไม่ทรงเสียใจ ไม่หวังเลยอะถ้ามันไม่ขึ้นมาสามอัน โอเค ทัวร์ที่สิบสิบแปด โอ้ยมันมันเดือดมากตานี้เสียงโคตรดังอะตอนนี้ในหูผมอะ พังวู้ อุ้ยผมได้คนที่สามว่ะมาทุกคนเรามาลุ้นกัน โอ้โหไม่ได้อีกแล้วทุกคนโอ้ยกูน้ำตากูจะไหลว่ะไม่เออ ได้อะไรมาเนี่ย โอ้ยแต่ได้อันนี้มาว่ะรีโมเวอร์โอเค เอาเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัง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  อะไรอ่ะทำไมอ่ะ โทษทีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค It's very easy man very easy man อ๋อ อุ้ยได้อะไรมาเนี่ย ชินแล้วล่ะได้อย่างเงี้ยแม่งเอ้ย <laughs> คือมันชินแล้วอะได้อย่างเงี้ยง่วงก็ง่วงแม่งเอ้ย เออ เอาละ อุ้ย โอ้ยังไม่มา อะไรครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้ววะ มาแล้วตัวท้ายตาย โอเค โอ้ยขอสักอันได้ไหม โอ้ ทัวร์นี้โคตรช่วยเลยว่ะ
เฮ้ย easy man เฮ้ยนึกว่าผมคนแรกตกใจหมดโอเคทุกคนเรามาลุ้นกันเถอะพูดถึงเกมผีแล้ว map ผีใน เอฟ สองล่ะเออแต่เฮ้ย ยังไม่ได้โหลดมาเลยนะ เดี๋ยวรอข้างหน้าก่อนนะ ข้างในแล้ว <laughs> กระเพราจบสี่สิบบาท มาทุกคน โอ้ ไม่ได้ผมทุกคน ครั้งนี้ก็ไม่ได้ตามเคยนะ ก็นั่นเลยนะของมันจะ drop ได้ง่ายๆได้ยังไงขอบอกขอขอลูกคู่สุดท้ายขอลูกคู่สุดท้ายโอ้ระเบิดใส่หน้ากู เออ เอ้ยทุกคนผมคนที่สองเว้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยมีสิทธิ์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 มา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  โอ้ย โอ้ย ได้เลยมาเนี่ย อะไรวะ ยิงอะไรอ่ะ สี่กล่องเท่ากับฝันดีครับใช่ครับฝันดีเลยครับน้องหมด วู้ เฮ้ยโอ้ยแม่งมีสองกล่องกระทืบให้หรอก เออ เฮ้ยหัวกูจะปวดหัวกูจะปวดทุกคนไม่ได้อีกแล้วอ่ะ มาบโน ร้อยยี่สิบนะไม่รู้จะได้เปล่า เออวันนี้ผมก็มีอาการเจ็บคอนิดนึงนะ เป็นโควิดหรือเปล่าไม่รู้กู ไปรอ มึงเหี้ยอะไรวะ โอ้ย มาทุกคนตัวท้ายแล้วเว้ยวู้ วู้ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย น้องครับน้องเตรียมเลยครับน้องเตรียมเลยครับ Let's go man Let's go man เฮ้ยทุกคน ทุกคนทุกคนมีสามกล่องวะ
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta
ว้ายมาแล้วว้ายเฮีย โอ้ย Let's go man let's go let's go man wow let's go man เฮีย เฮ้ยได้ Black Box ว่ะทุกคน Let's go man let's go let's go อ่ะ man ว้ายมาแล้วทุกคนมาจริงมาจริงเฮีย
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีซั่นแรกในการหาปืน Australium นะครับก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับก็ผมก็มาเดินทางมาถึง สองพัน sub แล้วนะแล้วก็ได้ปืน Australium ที่สุ่มได้กระบอกแรกนะครับเป็น Black Box นะก็ มาในครั้งนี้เหมือนกันนะโอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆนะครับถ้าใครดู stream อยู่ตอนนั้นนะครับโอ้บ้านแตกเลยนะครับผม <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับซีซั่นสองนะครับก็ซีซั่นสองจะหา Australium เป็นจะเป็นปืนอะไรก็โปรดติดตามด้วยนะครับซีซั่นสองผมจะอัดทุกรายละเอียดเลยนะครับว่า ทัวร์ไหนถึงทัวร์ไหนนะครับโอเคก็ไม่อยากให้มันถึงทัวร์เยอะมากหรอกนะ <laughs> ก็ซีซั่นสองนี้มาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับโอเคก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง สองพัน sub แล้วนะแล้วก็เดินทางกันไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับผมโอเคครับก็ถ้าใครชอบวันนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมการทำคลิปต่อไปนะครับก็ Australium กระบอกต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามด้วยนะครับโอเคเจอกันครับผมบ๊ายบายสองพัน sub แล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยบ๊ายบายวู้ฮู้ Let's go man.